ต่อครับ เมื่อกี้สายเข้านะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบหก รหัสเพียร สามขีดหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ครับไปต่อครับ เมื่อกี้สายเข้าลูกค้าถูกเข้านะครับ บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอติจังนานะวาคะเมยะนะปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาทีตัมปะหินันตังอาปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอาสังเหรังอสังกุปังตังวิทามะ นุภรูหเยก็บุคคลใดแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุปรุงเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามารณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมตันติ ตังตังเวภัทเทการัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหะปัจเจเวคณปาฐาปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมา นาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจากต้องได้พระภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสโกมะหิกัมมัคทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีความ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะ ทายาโทภริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควา ภิกขุอมันเตสีภิกขโวภาสันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจาเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายายานิกตายวัตถุกตายาวะอนุติตายปริจิตายสุสามารถายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุจตินาปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสาอคิวาวิสังวาสทังวากมติตุวัตังกิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสิตติอสัมมุโลหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพระมโลกูปโกโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายาอาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสามารถายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อาติอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอาจิทิสาภร อัตถิโอทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอกติหกาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอกติหกาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอกติหกาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหกาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหกาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหกาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตหะ กตเมหิปัญจหกเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสตตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุสัพเพปานาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุติอิเมหิปัญจหะคะเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหะคะเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนันยาอาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ เทวาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวรา อัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิสตาหะกเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุตติสกตเมหิทัสสหกเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพบุรติมายทิสายะ สัตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสตตา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายสตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายสตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายปานาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะอนุทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุร ปัจฉิมายะอนุทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายปานาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายปานาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายภูตาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ ทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายภูตา อาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังปาริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายภูตาอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะทิสายปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายปุตา บุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพอุตรายทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะทิสายปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายปุคลา อาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพปัจจิมายะ อนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลา อาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาโอ้ย ปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ อุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตภาวะ ปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวรา อัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะ ปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาบุรติมายะทิสายะอิทิโยอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาปจิมายะทิสายะอิทิโยเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาอุตรายะ ทิสายะอิทิโยเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอาเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุ สัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาปจิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโย อเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารตุสัพเพ ปุรติมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปจิมายะทิสายะ ปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอวิราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตารายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยา ปัจจาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปาริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอปริมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อนุทิสายะอริยา อวิราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอวิราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยา อเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปฏิมายะอนุ ทิสายะ อนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยา อวิราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายะเทวาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวา อเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพอุปริมายทิสายเทวาอเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพปุรติมายทิสายมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพปัจฉิมายทิสายมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพอุตรายทิสายมนุสสาเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะ มนุสสาเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพเหติมายะทิสายมนุสสาเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิสายมนุสสาเวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสเพ บุรัติมายะทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพปจิมายะทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพสกินายะทิสายวินิปติกาอาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพบุรัติมายะอนุทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายอนุทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ อนุทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายวินิปติกาอวิราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายวินิปติกาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังอ สุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีระนังวัจเจตวาอภิรนายะอุปคาตังวัจเจตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสตาวิริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากเรหิสัพเพสตาเมตตายติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเมหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิติตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญาสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังทสันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพเทสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุ เทวตาคตาสพเพพุทธาปรปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาลปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาลปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาลปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะ ระคังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะระคังบันทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเถอเทพสมราทั้งหลายโปรดมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและ วัตถุมงคลพระปิดตาเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศล ใดของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมด อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญเหล่านี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วย ธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรวิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขอร่วมโมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกคนทุกท่านสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ